อยากจะเดินทางในชั้น Economy ให้เหมือนในชั้น Business Class แบบนี้ ก็ลองใช้วิธีที่ต่ายบอกไปข้างต้นดู
Hi everybody, so now I'm on my way to Suvarnabhumi Airport, and today I'm going to be showing you how to travel in economy class, but you will feel like you're traveling in first class.
ได้
So if you're interested, please wait. I'll show you how to do it shortly. I'll see you soon.
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกันแล้วนะคะ มีเครื่องบินที่ไม่ได้บินนะคะ จอดเรียงรายกันอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ น่าสงสารเจ้าเครื่องบินจริงๆเลยนะคะ เพื่อนๆทราบกันไหมคะว่าถ้าเครื่องบินเนี่ยจอดอยู่กับที่เนี่ยจะต้องเสียค่า maintenance สูงมากๆ สูงกว่าการที่เครื่องบินเนี่ยถูกนำไปบินอีกนะคะ เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยเขาถูกผลิตมาเพื่อให้บินอยู่บนฟ้านั่นเองค่ะ
จริงๆ สิ่งที่เราจะทำก็คือนะคะ เราจะขอพี่ที่เช็คอินเคาน์เตอร์ค่ะ ว่ามีที่นั่งที่ว่างติดกัน 3 ที่หรือเปล่านะคะนี่คือสิ่งที่เราจะทำสิ่งแรกนะคะ คือบางคนไม่รู้ก็จะรอไปจนถึง มาต่อนะคะ พอดีเมื่อกี้พี่ ground staff เขาเรียกมาถึงคิวเช็คอินแล้วค่ะ บางคนนะคะที่ต่ายบอกไปก็คือไม่ได้ขอที่นั่ง 3 ที่ติดกันตอนที่เช็คอินเคาน์เตอร์นะคะ แต่ว่ารอขึ้นไปบน flight แล้วจะไปรอขอกับแอร์โฮสเตสนะคะ ซึ่งบางทีแล้วเนี่ยผู้โดยสารบางคนนะคะเขาย้ายที่เองโดยที่ไม่แจ้งแอร์โฮสเตสด้วยนะคะ ซึ่งที่ว่างที่เราคิดว่าเราจะไปนั่งเนี่ยอาจจะมีคนไปนั่งก่อนแล้วก็ได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะขอ ground staff นะคะ ว่าจะขอที่นั่งว่าง 3 ที่ติดกันเนี่ย เราเองก็จะต้องมั่นใจนะคะว่า flight นั้นนะคะเป็น flight ที่ไม่เต็มนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเช็คข้อมูลได้ตอนที่เราเช็คอินออนไลน์นะคะ ว่าเหลือที่นั่งกี่ที่และมีตรงไหนบ้างที่ว่างนะคะ
พอไหวไหมคะพี่ <laughs> มันหลังมากไหมคะ แบบสุดๆเลยป่ะคะ เกือบจะสุดได้ค่ะ ไม่เป็นไร มีค่ะ อันนี้จะเป็นขึ้นเครื่อง ฮึบได้ใช่ค่ะไปขอบคุณค่ะ 45A 3 seat นะคะ
เกือบสุดท้ายเลย
เครื่องนี้เครื่องอะไรทราบไหมคะ7
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ 45A โอเคค่ะ กำลังคิดอยู่ว่าตรงนี้มันเป็นที่ที่ยกที่วางแขนขึ้นได้หรือเปล่า 45A แถวก่อนรองสุดท้ายกี่แถวอะคะ
ที่แต่ต้องถามนะคะ เพราะว่า seat บาง seat ที่โซนด้านหลังของเครื่องบินนะคะ จะไม่สามารถยก armrest ขึ้นได้นะคะทุกคน
เพราะจำได้ว่าแถวรองสุดท้ายอ่ะมันจะยกขึ้นไม่ได้ ที่วางพนักพิงแต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปเดินดูข้างบนก็ได้ ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าในนี้มันจะเป็น 48 สุดท้ายอะ
อ๋อ 48 เครื่องสุดท้ายถูกไหมคะ โอเค งั้นปลอดภัย ปลอดภัย
เพราะโซนด้านหลังนะคะ จะเอาไว้เป็นที่วางเตียงผู้ป่วย เดี๋ยวแต่จะโชว์ให้ดูตอนขึ้นข้างบนนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เราได้ตั๋วที่นั่งมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น 45A นะคะ ก็จะเป็นแถวริมหน้าต่างว่าง3 seat หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนเครื่องบินกันนะคะ Goodbye Thailand I will see you soon next time.
เกตของเรานะคะ C4 นะคะ ก็จะอยู่ ทางซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปที่เกตกันค่ะ อันนี้นะคะตาอยากจะถ่ายให้ทุกคนเห็นบรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะที่ สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ว่ามันว่างเปล่าแค่ไหนนะคะเนี่ยค่ะ ร้านที่เคย เปิดขาย Duty Free ก็ปิดกันเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ร้านที่พอจะเปิดบ้างก็จะเป็นพวกร้านอาหารร้านกาแฟประมาณนี้ค่ะ ที่จะยังมีลูกค้าเข้าอยู่นะคะ ส่วนพวก Duty Free เช่นเครื่องสำอางเนี่ยก็คือไม่มีเลยนะคะ วันนี้แต่จะไปซื้อรองพื้นนะคะของ Dior ปรากฏว่า ของไม่มีในสต็อกนะคะ มีแต่ของตัวโชว์นะคะ ใครที่ต้องการที่จะมาช้อปปิ้ง Duty Free นะคะก็อาจจะต้อง ผิดหวังกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะคะ ร้านแม็กก็ปิดนะคะ เนี่ยค่ะ ปิดหมดเลยเกือบทุกร้านนะคะ แต่ Rolex ยังเปิดอยู่นะคะ ใครอยากช็อปนาฬิกานะคะ
จะถึงแล้วนะคะ C4 ของเรา C4 อยู่ตรงนี้ เย้ ฝั่งนี้ วันนี้เราเดินทางกับเครื่องบินของ Qatar Airways นะคะ เครื่อง Boeing 777 นะคะ หรือ Boeing 777 นั่นเองนะคะ จะมีที่นั่งชั้นธุรกิจอยู่ที่ 42 ที่นั่งนะคะ แล้วก็ 312 ที่นั่งในชั้นประหยัดค่ะ ที่เห็นเป็นห้องๆนี่คือ Q Suite นะคะ เป็นของชั้นธุรกิจค่ะ ส่วนชั้นประหยัดของเราก็อย่างที่บอกนะคะ วันนี้โล่งมาก มีผู้โดยสารแค่ 100 คนเท่านั้นเองค่ะ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่นั่งของเรา 45A คือตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ที่ต่ายบอกนะคะว่ามันจะมี 3 ที่นั่งที่ไม่สามารถยกที่วางแขนขึ้นได้นะคะ นั่นก็คือแถวที่ 47 A B C แล้วก็ H J K นะคะ คือตรงนี้จะเอาไว้ติดตั้งเตียงผู้ป่วยนะคะ ในกรณีที่ผู้โดยสารไม่สามารถนั่งได้และจำเป็นต้องเดินทางโดยใช้เตียงนั่นเองนะคะ ส่วนที่นั่งของเรานะคะ ก็จะถัดขึ้นมาทางด้านหน้าอีก 2 แถวนั่นเองค่ะ สามารถยกที่วางแขนนะคะ ขึ้นได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วต่ายก็ทำการเอาผ้าห่มนี่นะคะมาปูแล้วก็เอาหมอนมาวางเรียงกันแบบนี้นะคะ ดูน่านอนเหมือนชั้นธุรกิจเลยใช่ไหมนะคะ กว้างขวางมาก ได้ที่นั่งริมหน้าต่างชมวิวข้างนอกได้ด้วย ส่วนตรงใต้ที่นั่งของเรานะคะ ก็จะมีปลั๊กไฟนะคะ ให้สำหรับเราสามารถชาร์จแบตมือถือได้นะคะ ถ้าเป็นไฟสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย การชาร์จแบตมือถือแบบนี้นะคะ จะทำให้อุปกรณ์เราเนี่ยได้รับการชาร์จที่เร็วกว่าการเสียบสาย USB แบบนี้นะคะ แล้วช่องเสียบ USB แบบนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ทุก seat เลยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ แบบนี้นะคะสำหรับเครื่องบินรุ่น Boeing 777 นะคะ นี่นะคะ ดูความโล่ง และนี่ก็คือการเดินทางนะคะ ชั้น Economy Class ยังไงให้เหมือนเดินทางในชั้น First Class หรือชั้น Business Class นั่นเองนะคะ โดยการที่เราใช้วิธีการนะคะ คือถามพี่ๆ Ground Staff ตั้งแต่ที่ Check-in Counter เลยนะคะว่ามีที่ว่างตรงไหนไหมที่มี 3 หรือ 4 ที่ติดกันยาวๆแบบนี้นะคะ แต่กรณีนี้จะใช้ได้ในกรณีที่ไฟล์นั้นว่างเท่านั้นนะคะ ก็คือเราสามารถเช็ค Seat Alert ได้นะคะ Seat Alert นะคะ เป็นแอปพลิเคชัน เดี๋ยวต่ายจะแปะรูปไว้ให้ตรงนี้นะคะ Seat Alert เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถเช็คได้นะคะว่ามีที่ว่างในไฟล์นั้นๆเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ บาง seat เนี่ยมันจะทำการบล็อกเอาไว้นะคะ แต่เราก็สามารถคุยเจรจากับพี่ๆที่เช็คอินเคาน์เตอร์ที่น่ารักน่ารักของเราได้นะคะ ก็ถ้าเขาช่วยเรานะคะ เราก็จะได้ 3 seat ให้นอนยาวเป็นเตียงแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครนะคะอยากจะประหยัดงบนะคะ อยากเดินทางสบายๆ เหมือนกับเดินนั่งในชั้นธุรกิจหรือชั้น First Class แต่มีbudget ไม่เยอะนะคะ ก็ใช้วิธีการนี้ได้นะคะ ส่วน บางคนที่ไม่รู้นะคะ ส่วนใหญ่เพราะแต่ทำงานเป็นแอร์ใช่ไหมคะ ขึ้นเครื่องมาก็ ไม่ได้จอง seat แบบนี้มา ก็จะมาถามแอร์นะคะว่า ย้ายได้ไหม ส่วนใหญ่แล้วน้องๆแอร์นะคะ เขาจะไม่ค่อยให้ย้ายก่อนเครื่องขึ้นนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่า weight balance restriction นะก็คือเขาจะมีการจำกัดการกระจายน้ำหนักของเครื่องบินนะคะ บาง flight เนี่ยเขาจะมีการโหลด cargo ใต้ท้องข้างหน้าหรือข้างหลังอะไรก็ว่าไปนะคะ ถ้าเราย้ายที่นั่งก่อนที่เครื่องจะขึ้นนะคะ มันอาจจะทำให้เครื่องบินนะคะมีการสูญเสีย balance หรือการทรงตัวแบบนี้นะคะ ก่อนเครื่องขึ้นทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆลูกเรือเนี่ยนะคะหรือ แอร์โฮสเตสเนี่ยเขาก็จะขอความร่วมมือนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนที่นั่งเนี่ยต้องเปลี่ยนได้หลังเครื่อง take off ไปแล้วเท่านั้นนะคะ แต่ในกรณีที่เราเนี่ย ขอพี่ๆที่เคาน์เตอร์เช็คอินมาแล้วว่าจะนั่งตรงนี้นะคะ เขาก็มีการคำนวณ weight balance ให้เราเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยปลอดภัยนั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากจะเดินทางในชั้น Economy ให้เหมือนในชั้น Business Class แบบนี้ก็ ลองใช้วิธีที่ต่ายบอกไปข้างต้นดูได้นะคะ เราได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เล่าให้ฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ดูจบแล้วชอบกันหรือเปล่าคะทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ให้ต่ายเป็นกำลังใจให้ต่ายกันด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ